สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเย็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เดินทางกลับบ้านเช่นเคยค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับรถรีเฟอร์ของโรงพยาบาลเราค่ะ แล้วก็มารอน้องชายอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ และนี่น้องชายเราก็มารับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันต่อเลยนะคะ วันนี้เรามาตลาดนัดบ้านเปลือยนะคะ เรามาหาซื้อกับข้าวเย็นไปกินที่บ้านค่ะ เพราะพ่อกับแม่รออยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ เราชอบมาเดินตลาดนัดแห่งนี้มากเลยค่ะ ของเยอะดีมีของกินที่เราชอบเยอะด้วย อย่างกับข้าวค่ะ ถุงขนาดเท่าๆกันนะคะ ที่นี่ก็ขายแค่ 30 บาทเองค่ะ เรารู้สึกว่าโอเคมากเลยค่ะ ถ้าวันไหนมีเวลาเหลืออยู่ยังไม่มืด เรากับน้องก็จะมาเดินเป็นประจำเลยค่ะ ค่ะระหว่างนี้เราก็จะไปเดินดูของกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราก็แวะซื้อองุ่นก่อนเลยนะคะ เพราะว่าองุ่นโลละ 60 บาทค่ะ เราชอบกินมากเลย แล้วก็คุณยายก็ชอบมากเลย แล้วก็เราก็จะเอาไปฝากคุณยายด้วยนิดนึง เราก็จะปล่อยให้น้องชายเป็นคนเลือกนะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ อากาศดีมากเลย และพอมาถึงบ้านนะคะ เราก็จะเอาของฝากไปฝากคุณยายค่ะ ก็มีปลาขาวสร้อยนะคะ แล้วก็มีองุ่นมียาด้วยนะคะ เอายาไปฝากคุณตาคุณยายด้วยนะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายชอบยาดมของโรงพยาบาลมากเลยค่ะ แกบอกว่ามันหอมมากเลย ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วแหละว่าถูกใจท่านแน่นอน และนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆ ในวันกลับบ้านของเรานะคะ
เบิกยาให้แม่ใหญ่บ่ได้เถี่ยเบิกแต่ยาพ่อใหญ่เซ็งเลยสิได้เบิกใหม่
แล้วก็ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เก็บผักไปใส่หมกปลาซิวสักหน่อยนะคะนี่ก็คือเป็นผักแมงลักนะคะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าผักอีตู่นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ผักลุงตู่นะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ผักอีตู่ค่ะ ขออนุญาตเก็บผักก่อนนะคะ